อังกฤษนี่นะครับเขาก็มีฐานทัพอากาศอยู่ในไซปรัส แล้วฐานทัพอากาศในไซปรัสเนี่ยนะครับมันก็ตั้งห่างจากดินแดนในประเทศซีเรีย ประมาณเพียงแค่ 200 กิโลเมตร เขาก็เลยมีการมาตั้งสมมติฐานว่า หากว่าฐานทัพตรงนี้นะครับ มันอาจจะถูกโจมตีด้วยความไม่ตั้งใจจากกลุ่มนักรบอะไรก็ตามแต่ครับในประเทศซีเรีย ผลที่มันตามมาก็คือว่ามันอาจจะไปทำลายเครื่องบินรบของอังกฤษหลายลำ แน่นอนนะฮะสิ่งที่มันจะต้องตามมาก็คือว่าอังกฤษเนี่ยคงจะต้องออกมาโวยวายแสดงความไม่พอใจ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวที่น่าสนใจครับนำมาเสนอกันโดยเฉพาะประเด็นความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและชาติตะวันตก ช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะฮอตครับ ก็เป็นผลพวงมาจากในกรณีที่ชาติตะวันตกเนี่ยนะครับได้มีการเข้าสนับสนุนยูเครนอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะการส่งอาวุธให้แก่ยูเครน หรือการฝึกฝนทหารให้แก่ยูเครนรวมถึงการส่งกำลังเนี่ยนะครับ เข้าไปช่วยยูเครน ในการที่จะไปป้องกันรัสเซีย มันก็เลยทำให้ในช่วงเวลานี้ครับ รัสเซียเนี่ยก็กำลังเล่นเกมในลักษณะที่วนลูปกลับไป คือรัสเซียเขาก็บอกว่า ในเมื่อชาติตะวันตกนี่นะครับส่งอาวุธให้แก่ยูเครน แล้วยูเครนก็นำมาโจมตี บนแผ่นดินแม่ของรัสเซีย คำกล่าวของปูตินนะครับที่ได้มีการกล่าวไว้ครับในช่วงกลางเดือนนี้ เขาต้องการจะสื่อไปยังชาติตะวันตกว่า เรานั้นอาจจะมีความคิดริเริ่มในกรณีที่บ่งบอกว่า ชาติตะวันตกนั้นยังนำอาวุธของพวกเขาเองนะครับมาให้ยูเครน แล้วก็อาวุธของเขาก็ถูกส่งมาโจมตีดินแดนของเรา เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ารัสเซียเนี่ยนะครับก็ควรจะนำอาวุธของรัสเซีย ไปวางหน้าบ้านของประเทศเหล่านั้น แล้วเรื่องนี้นะครับมันก็เริ่มที่จะมีมูลขึ้นมาอย่างมากขึ้นเรื่อยๆครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็ได้มีการนำเสนอข่าวที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียนั้นกำลังที่จะ มีการไปปรึกษาหารือกับพันธมิตรต่างๆ แล้วพันธมิตรเหล่านี้นะครับล้วนแล้วแต่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับสหรัฐหรือแม้แต่ชาติตะวันตก เอาเป็นว่าไม่ลงรอยกันนั่นเองครับ ปูตินเนี่ยนะครับก็เลยมีการเสนอแนวทางที่จะนำอาวุธระยะไกลของรัสเซีย ส่งไปให้ประเทศเหล่านี้ครับ ท่านผู้ชมครับบทบาทของการเมืองบนโลกใบนี้แน่นอนนะฮะมันจะมีประเทศที่ไม่ลงรอยกับสหรัฐ แล้วก็ชาติตะวันตกยกตัวอย่างให้ฟังเลยครับ อิหร่านเป็นต้นครับ เกาหลีเหนือเป็นต้นครับ เวเนซุเอลาเป็นต้นครับ แล้วก็ซีเรีย แล้วก็ยังคงมีอีกหลายประเทศนะครับที่ยังคงมองว่าบทบาทการเมืองนั้นอยู่กันคนละฝั่งกับอเมริกาและตะวันตก ปูตินก็ต้องการสนับสนุนในรูปแบบนี้ครับ แต่ทีนี้ประเด็นที่มันฮอตที่สุดก็คือว่ามันมีประเด็นหนึ่งครับที่นายแอนเดรครินเซวิตก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ ซึ่งนายครินเซวิตนั้นก็ถือว่าเป็นหัวหน้าศูนย์ศึกษาความขัดแย้ง ที่เกี่ยวข้องกับสงครามแล้วก็การเมืองครับ ก็ไม่รู้ว่าเขามีการนำประเด็นนี้มาจากไหน แต่ก็คาดการณ์ว่าน่าจะเอามาจากรัสเซียหรือไม่ ข้อมูลของนายครินเซวิตนะครับเขาก็ต้องการกล่าวถึงว่า อังกฤษเนี่ยนะครับเขาก็มีฐานทัพอากาศอยู่ในไซปรัส แล้วฐานทัพอากาศในไซปรัสเนี่ยนะครับมันก็ตั้งห่างจากดินแดนในประเทศซีเรีย ประมาณเพียงแค่ 200 กิโลเมตร เขาก็เลยมีการมาตั้งสมมติฐานว่า หากว่าฐานทัพตรงนี้นะครับ มันอาจจะถูกโจมตีด้วยความไม่ตั้งใจจากกลุ่มนักรบอะไรก็ตามแต่ครับในประเทศซีเรีย ผลที่มันตามมาก็คือว่ามันอาจจะไปทำลายเครื่องบินรบของอังกฤษหลายลำ แน่นอนนะฮะสิ่งที่มันจะต้องตามมาก็คือว่าอังกฤษเนี่ยคงจะต้องออกมาโวยวายแสดงความไม่พอใจ และสิ่งที่มาตามมาเพิ่มเติมก็คือว่าอังกฤษก็คงจะต้องใช้มาตรการที่แข็งขันกับกลุ่มนักรบตรงนี้ นั่นก็คือการตอบสนองโดยการใช้กองกำลังหลักเข้ามาตอบโต้สถานการณ์ ทางด้านนายคินเซวิตนั้นก็ต้องการจะกล่าวเพิ่มเติมว่าในไม่ช้าครับ รัสเซียเนี่ยก็กำลังเริ่มจะเลียนแบบการกระทำของชาติตะวันตกครับ เหมือนกับที่ชาติตะวันตกนะครับ เช่นอเมริกาหรือว่าอังกฤษฝรั่งเศส มักจะมีการเข้ามาสนับสนุนชาติพันธมิตรของเขา เช่นในสงครามกาซาสหรัฐอังกฤษก็มาสนับสนุนอิสราเอล เพื่อมาต่อกรกับกลุ่มนักรบที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน แล้วอิหร่านก็ถือว่าเป็นพันธมิตรโดยตรงต่อรัสเซีย เขาก็ต้องการชี้ไปเห็นว่าในอนาคตเนี่ยนะครับรัสเซียเนี่ยอาจจะมีการส่งมอบอาวุธในรูปแบบต่างๆ อย่างมากมายนะครับไปให้แก่พันธมิตรของเขา แล้วพันธมิตรเหล่านี้อย่างที่กล่าวว่าไม่ลงรอยกันกับอเมริกา เหมือนต้องการให้พันธมิตรเหล่านี้นะครับเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐโดยตรง ฐานทัพอากาศในเกาะไซปรัสเนี่ยนะครับก็ตั้งอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อาจจะเป็นเป้าหมายหนึ่งก็ได้ครับที่อาจจะโดนกลุ่มนักรบที่อยู่ในประเทศซีเรียนั้นสามารถที่จะโจมตีฐานทัพอากาศดังกล่าว หรือดีไม่ดีนะครับ อาจจะเป็นเป้าหมายให้แก่กองทัพอากาศรัสเซียในประเทศซีเรียก็ได้ สถานการณ์ดังกล่าวฟังแล้วดูแล้วก็ลึกซึ้งครับ แต่ว่าการมีตัวตนสำหรับกองทัพอากาศอังกฤษในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น ก็ถือว่ามีความสำคัญ ซึ่งอังกฤษเองนั้นก็มีฐานทัพอากาศ RAF อาโคติริมีบทบาทสำคัญครับ นักวิเคราะห์ทางด้านยุทธศาสตร์การเมืองนั้นก็มีการออกมาคาดการณ์ว่าอีกหน่อยนะครับ ดีไม่ดีเนี่ยรัสเซียอาจจะมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารตอบโต้อังกฤษโดยตรงก็ได้ครับ ในแง่ที่อังกฤษนั้นมีการเข้ามาสนับสนุนสงครามที่มันเกิดขึ้นในยูเครน และรัสเซียก็มีฐานทัพ ซึ่งฐานทัพอากาศอะโครติรินั้นก็ถือว่ามีหน่วยรักษาความปลอดภัยที่มีความแข็งแกร่ง มีลวด2ชั้น แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ติดอาวุธ ยังมีจุดตรวจยานพาหนะมีป้อมปราการ ก็เป็นการแสดงถึงมาตรการการป้องกันฐานทัพอากาศดังกล่าว แล้วฐานทัพตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ประจำการสำหรับเครื่องบินแบบยูโรไฟเตอร์ไทคูนประมาณ 6 ลำ แล้วก็มีเครื่องบินโจมตีรุ่นทอร์นาโดอีกประมาณ 6 ลำ ซึ่งทุกลำพร้อมที่จะปฏิบัติการทุกเมื่อครับ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงต้นปีก็คืออังกฤษนี่นะครับ ได้ส่งเครื่องบินจากฐานทัพอากาศตรงนี้นะฮะในเกาะไซปรัสเนี่ยเข้าไปโจมตีกลุ่มนักรบฮูตี ในเยเมนมาแล้ว ซึ่งจุดนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการไปย้ำจุดยืนของปูตินนะครับ ที่ปูตินนั้นก็มีการแสดงจุดยืนอย่างหนักแน่นเกี่ยวกับประเด็นการจัดหาอาวุธระยะไกลให้แก่ยูเครน แล้วเขาก็บอกว่าใครก็ตามแต่ครับที่คิดว่าการนำอาวุธดังกล่าวเข้าสู่ความขัดแย้ง แล้วก็มีการล็อกเป้าหมายบนดินแดนของรัสเซีย เป็นที่ยอมรับได้สำหรับของเขา แต่ว่าเราคิดในมุมกลับกันแล้วทำไม เราถึงไม่ทำในลักษณะเช่นนี้คล้ายคลึงกันนะครับ ก็คือการนำอาวุธของรัสเซียนี่แหละ ไปวางหน้าบ้านของชาติตะวันตกบ้าง เพราะฉะนั้นครับการจัดหาอาวุธไปยังพื้นที่ความขัดแย้งก็ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวที่มีความเสี่ยงอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อซัพพลายเออร์นั้นไม่เพียงแต่การส่งมอบอาวุธเท่านั้นครับ แต่พวกเขาเนี่ยยังช่วยไปดูแลการใช้งานอาวุธของพวกเขาด้วย ซึ่งปูตินนั้นก็เคยมีการออกมาพูดถึงว่า ชาติตะวันตกนั้นเป็นที่ปรึกษาทางทหารในยูเครน และกำลังก้าวสู่ขั้นตอนที่ดูแล้วว่ามันเป็นอันตราย ซึ่งตอนนี้มันก็เลยมีการพูดถึงฐานทัพอากาศอังกฤษในไซปรัส อาโคติริ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยของอังกฤษบนเกาะแห่งนี้ครับ หลังจากที่อังกฤษนั้นมีการส่งมอบอำนาจอธิปไตยให้แก่ไซปรัส ไซปรัสก็เป็นเอกราชครับตั้งแต่ปี 1960 แต่ว่าพื้นที่เกาะไซปรัสทางใต้นะครับก็เป็นที่ตั้งสำหรับฐานทัพอากาศดังกล่าว ใกล้กับเมืองริมาโซ อยู่ในตำแหน่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก ซึ่งเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญนะครับในการที่จะให้อังกฤษนั้น สามารถที่จะส่งเครื่องบินรบต่างๆนะครับไปสนับสนุนปฏิบัติการในเขตของตะวันออกกลาง หรือจะใช้ในบทบาทภารกิจข่าวกรองการเฝ้าระวังและการลาดตระเวนครับ